ไขข้อข้องใจ เหตุใด กังฟู จึงเป็นศิลปะต่อสู้แห่งโลกตะวันออกที่ชนะใจคนตะวันตก กำแพงของเชื้อชาติและวัฒนธรรมนั้นสูงและแข็งแกร่ง โดยเฉพาะชาวตะวันตกที่เชื่อมั่นว่าพวกเขาคือความก้าวหน้าของโลก ยิ่งเป็นเรื่องยากที่เขาจะเปิดรับวัฒนธรรมอื่นๆเข้ามาในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัฒนธรรมของชาวเอเชีย อย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่มีต้นกำเนิดจากเอเชียแต่สามารถตีกำแพงวัฒนธรรมของโลกตะวันตกได้แตกกระจาย นั่นคือ กังฟู ศิลปะการต่อสู้ที่หลายคนบอกว่าเป็นปาหี่หลอกเจ้า กลายเป็นที่ชื่นชอบของคนตะวันตกได้อย่างไร ติดตามได้ที่นี่ ความหมายของกังฟู กังฟูอยู่คู่กับประวัติศาสตร์จีนมาอย่างยาวนาน แหล่งที่มาไม่ค่อยตรงกันนัก บางที่ก็บอกว่าเริ่มขึ้นตั้งแต่กว่าหนึ่งล้านปีก่อนเพื่อใช้ในการล่าสัตว์ บ้างก็บอกว่าเกิดจากการฝึกที่วัดเส้าหลิน และบางที่บางตอนก็บอกว่ากังฟูปรากฏชัดๆแบบมีหลักฐานคือช่วง สี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาลและใช้เพื่อฝึกทหารในกองทัพดังนั้นเรื่องความชัดเจนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คงตอบไม่ได้แน่ชัด แต่ที่แน่ๆเอาเป็นว่านี่คือศิลปะประจำชาติของชาวจีน ก็ถือว่าเป็นอันรู้กัน โฟโต้ ชาโอลินวอริเออร์มาเตียลาส คอม ไม่ว่าจะเกิดและถูกพัฒนาในยุคราชวงศ์ไหนไม่สำคัญ แต่ใจความที่แท้จริงของกังฟูหมายความว่า ศิลปะการต่อสู้แบบจีนที่ไม่มีอาวุธท่วงท่าการออกอาวุธหรือตั้งการ์ดนั้น มีจุดมุ่งหมายเพื่อเป็นแบบฝึกหัดเสริมร่างกายและเส้นเอ็นให้แข็งแรง นอกจากนี้ยังมีการฝึกสมาธิเพื่อให้สามารถควบคุมร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด สิ่งที่โดดเด่นของกังฟูหากเทียบกับศิลปะการต่อสู้อื่นๆทั่วโลกรวมถึงของตะวันตกอย่างมวยปล้ำและมวยสากลคือเรื่องของลีลา จุด จุด กังฟูมีลีลากระบวนท่าที่สวยงามและที่สำคัญมีหลายท่า โดยมีที่มาจากท่าทางเฉพาะชนเผ่าในประเทศจีนเมื่อโบราณที่สืบทอดส่งต่อกันมา นอกจากนี้ยังมีการเลียนแบบกระบวนท่าจากสัตว์หลากหลายชนิด ซึ่งถ้าใครเคยดูการ์ตูนหรือภาพยนตร์เกี่ยวกับการต่อสู้ ก็คงเคยได้ยินท่าต่อสู้ต่างๆอย่าง หมัดตั๊กแตน หมัดพยัคฆ์ หมัดมังกรหรืออะไรก็ว่ากันไป ลีลาการออกหมัดและหลบหลีกของกังฟูนั้นพริ้วไหวและรวดเร็วมีหลักการยืดเหยียดแบบครบวงจร ยกขาฉีกสูงถึงหัวกระโดดหมุนตัวเตะรวมถึงการเปลี่ยนกระบวนท่าภายในเสี้ยววินาที หากเปรียบเทียบกับมวย ก็เหมือนกับการเปลี่ยนแปลงแท็กติกในทุกๆยกและเปลี่ยนวิธี เปลี่ยนกระบวนท่าที่จะใช้รับมือกับคู่ต่อสู้ที่แตกต่างกัน โฟโต้ แบล็คเบิลแม็ก คอม บีวอเตอร์ หรือจงเป็นดั่งน้ำ คือสิ่งที่บรูซลีสุดยอดนักกังฟูที่เคยไปไกลถึงวงการฮอลลีวูด พูดถึงหัวใจของกังฟูน้ำสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้ตามภาชนะฉันใด กังฟูก็ไหลลื่นไปตามการต่อสู้ได้ฉันนั้น อย่ากำหนดตัวเองให้ตายตัวปล่อยมันไหลเหมือนกับสายน้ำทำจิตใจให้ว่างเปล่าไร้รูปร่างเหมือนกับน้ำ เมื่อคุณใส่น้ำในถ้วยมันจะกลายเป็นถ้วยและถ้าคุณใส่มันในขวดน้ำก็จะกลายเป็นทรงของขวด พอถึงตอนนี้แล้วน้ำนั้นสามารถไหลได้แล้วก็สามารถสร้างแรงกระทบได้ด้วย จงเป็นดั่งน้ำเพื่อนเอ๋ย บรูซ ลีว่าไว้ แมสได้ไง จริงอยู่ที่ท่าทางการต่อสู้ในแบบของกังฟูมันดูสวยงาม รวดเร็วและพริ้วไหว แต่สำหรับชาวตะวันตกในเมื่อหลายสิบปีก่อน พวกเขาไม่ได้นิยมอะไรแบบนั้นที่สหรัฐอเมริกามวยสากล ครองใจคนที่รักศิลปะการต่อสู้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เรื่อยมาจนมีวัฒนาการไปไกล มียอดนักมวยที่เก่งขึ้นและเพอร์เฟกต์ขึ้นเรื่อยๆ โฟโต้ มีเดียม คอม กีฬามวยที่แต่ก่อนมีแต่เดินแลกหมัดว่ายน้ำเข้าหากัน แต่เมื่อทุกอย่างพัฒนาไปข้างหน้า มีรายได้เข้ามาจากคนดูในสนามและการถ่ายทอดสด เมื่อนั้นมวยก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์และเป็นกีฬาอันดับหนึ่ง ในสหรัฐอเมริกาสิ่งนี้พอจะบอกได้ว่าพวกคนอเมริกันหรือชาวตะวันตกอื่นๆ ชื่นชอบศิลปะการต่อสู้ที่หนักหน่วงและแข็งแรงมากกว่า ไม่อย่างนั้นนักชกอย่างชูการ์เรย์โรบินสัน ฟลอยด์แพทเทอร์สันและมูฮัมหมัดอาลีคงไม่ร่ำรวยล้นฟ้าแม้จะมาจากครอบครัวยากจนแน่นอน นักมวยเหล่านี้มีค่าตัวเป็นสิบล้านตั้งแต่ที่ตั๋วเข้าชมยังราคาแค่หน่วยหลักสิบ รายได้ของนักมวยคือภาพสะท้อนของความนิยมอย่างแท้จริง และมวยยังคงเป็นศิลปะการต่อสู้อันดับต้นๆ ของโลกในแง่ของเงินรางวัลและความแมสอย่างแท้จริง คำถามคือแล้วกังฟูเข้ามาอยู่ร่วมกับสังคมตะวันตกได้ในตอนไหน ในเมื่อช่วงเวลาหลายปีก่อนชาวตะวันตกดูศิลปะการต่อสู้อย่างมวยเป็นหลักและว่าตามตรงคือ แม้ประวัติศาสตร์ของกังฟูจะยาวนานเป็นล้านปีตามที่ตำราหลายเจ้าบอก แต่ปลายทางคือไม่เคยมีนักกังฟูคนไหนพิสูจน์ให้โลกรู้ได้สักทีว่ากังฟู นั้นเป็นศาสตร์ที่แข็งแกร่งและใช้ได้จริง อย่าลืมว่าในยุคยุคหลังมีศิลปะการต่อสู้อย่าง เอ็ม เอ็ม เอ ศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสาน ที่เปิดกว้างให้นักสู้จากทุกแขนงขึ้นเวทีเพื่อชิงความเป็นหนึ่ง จุด จุด เอ็ม เอ็ม เอ ให้โอกาสทุกศาสตร์การต่อสู้มือเปล่าทุกแขนงได้ใช้อาวุธของตัวเองอย่างเต็มที่ แต่ที่สุดแล้วไม่เคยมีนักกังฟูหรือมวยจีนคนใดสร้างชื่อในการต่อสู้ระดับนี้ได้เลย หนักที่สุดคือในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แม้กระทั่งนักต่อสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ชาวจีนเองที่ชื่อว่าสวีเสี่ยวตง ยังออกเดินทางไปคว่ำสำนักกังฟูตามที่ต่างๆทั่วประเทศเพื่อพิสูจน์ว่ากังฟูเป็นศาสตร์ที่แหกตาซึ่ง สวีเสี่ยวตงก็ไล่เก็บได้หมดจนถึงขั้นที่ว่าฝั่งกังฟูต้องยกเอาอี้หลงที่ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง ของสายกังฟูมาเพื่อหยุดการกระทำของสวีเสี่ยวตง โฟโต้ เวอร์ไวเว็บ ไทแวนิวส์ คอม ที ดับเบิลยู ที่สุดแล้วเมื่อถึงเวลาอี้หลงก็หนีไฟท์และอ้างว่ามีอาการบาดเจ็บไฟท์ระหว่าง เอ็ม เอ็ม เอ ปะทะกังฟู เลยไม่เคยเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งไฟท์ระหว่างอี้หลงกับยอดมวยไทยอย่างบัวขาวบัญชาเมฆ ที่เคยออกข่าวว่าจะสู้กันในศึกมาสไฟท์ยกเดียวเก้านาทีก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริงเช่นกัน แม้แต่ชาวเอเชียหรือชาวจีนด้วยกันเองยังให้ความสงสัยและไม่เชื่อว่ากังฟูแข็งแกร่ง แล้วชาวตะวันตกยอมรับศิลปะการต่อสู้อย่างกังฟูได้ยังไงกัน คำตอบที่ง่ายที่สุดที่เราพอจะบอกได้ว่าชาวตะวันตกชื่นชอบกังฟูนั้นขึ้นอยู่กับการตีความ จุด จุด อย่างที่กล่าวไปทั้งหมดในแง่ของการยอมรับความแข็งแกร่งในหมวดหมู่ศิลปะการต่อสู้กังฟู อาจจะไม่ได้มีหลักฐานพิสูจน์ความแข็งแกร่งอะไรถ้าเทียบกับศิลปะการต่อสู้อื่นๆ ไม่มีอะไรเป็นหลักฐานประจักษ์ว่านักกังฟูสามารถใช้วิชาหมัดตั๊กแตน หรือหมัดพยัคฆ์คว่ำนักมวยระดับแถวหน้าได้ แต่สิ่งที่ทำให้กังฟู แมสในระดับตะวันตกและได้รับความนิยมไปทั่วโลกอาจเป็นเพราะว่า พวกเขาตีความมันในแง่ความบันเทิงมากกว่า ศิลปะแห่งความบันเทิงอันดับหนึ่งของโลก เรื่องราวความนิยมไปทั่วโลกและทำให้ชาวตะวันตกรู้จักศาสตร์การต่อสู้แบบจีน เริ่มต้นขึ้นอย่างชัดเจนมากที่สุดเห็นจะเป็นช่วงยุค เจ็ดสิบเอส ยุคนั้นต้องขอบใจอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของฮ่องกงที่ได้รับความนิยมอย่างมาก พวกเขาสร้างภาพยนตร์ออกมาหลายต่อหลายเรื่อง และส่วนใหญ่เป็นหนังบู๊ที่เข้าใจง่ายที่สุด ดูได้ทุกเพศทุกวัยพระเอกใช้ศิลปะการต่อสู้ปราบเหล่าร้ายเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเรื่องที่เดาตอนจบได้ง่ายแต่ความมันที่แท้จริงเกิดจากการต่อสู้ระหว่างทาง ซึ่งแน่นอนว่าหนังฮ่องกงนั้นชูเรื่องกังฟูมาเป็นอันดับหนึ่ง เดิมทีหนังฮ่องกงนั้นเน้นเอาวรรณกรรมของโกเล้งและกิมย้งมาดัดแปลงอาทิมังกรหยกหลายๆ ภาคที่เขย่าวงการหนังสร้างความนิยมให้กับชาวจีนที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ รวมถึงแผ่นดินอเมริกาเป็นอย่างมาก ความนิยมทั้งหมดเริ่มจากตรงนั้น จากจอมยุทธ มาถึงยุคที่ต้องสร้างหนังบู๊ร่วมสมัย เมื่อนั้นหนังที่นำแสดงโดยบรูซลีก็เริ่มถูกสร้างขึ้น โฟโต้ เวิลด์ไวด์เว็บ สอง บี เอฟ อ ยู บรูซลีถือเป็นลูกเสี้ยวฮ่องกงยุโรปเชื้อสายยุโรปมาจากทางคุณแม่ แต่ได้สัญชาติอเมริกันเพราะเกิดที่สหรัฐอเมริกา ตัวของบรูซลีนั้นมีพื้นฐานการเป็นกังฟู เพราะได้ร่ำเรียนศิลปะการต่อสู้อย่างหย่งชุนจากอาจารย์ของเขาที่ชื่อว่ายิปมัน จุด จุด ดังนั้นหนังที่บรูซลีแสดงต้องใช้กังฟูเป็นศิลปะการต่อสู้ดำเนินเรื่อง และหนังที่ได้รับความนิยมที่สุดของเขามีชื่อเรื่องว่า The Big Boss หรือมีชื่อไทยว่า ไอ้หนุ่มซินตึง และชื่อในอเมริกาว่า Fist of Fury เดิมทีหนังที่ส่งเข้าไปฉายในอเมริกานั้น ไม่ได้มีเป้าหมายในการทะลวงทลาย บ็อกซ์ออฟฟิศ แข่งกับหนังระดับฮอลลีวูดแต่อย่างใด เพียงแต่เป็นการส่งหนังเข้าไปฉายเอาใจคนจีนในต่างแดน และหวังเปิดตลาดจากต่างประเทศดูบ้างเท่านั้น ดังนั้นในช่วงแรกๆ จะบอกว่ากังฟูแมสในอเมริกาทันทีจึงไม่ถูกนักเพราะจุดเริ่มต้นนั้นใช้เวลาพอสมควร กว่าที่ทุกคนในสหรัฐอเมริกาหรือทั่วโลกจะรู้จักบรูซลี เดอะการ์เดียนสำนักข่าวเจาะระดับต้นๆของโลกยืนยันว่าความนิยมของกังฟูที่ซ่อนอยู่ในภาพยนตร์สำหรับชาวตะวันตกเริ่มต้นขึ้นจากโรงหนังเล็กๆที่ตั้งอยู่บนถนนสาย สี่สอง ของนิวยอร์กชื่อว่า ไกรนเฮาส์ซีเนม่า Grindhouse Cinema หากจะอธิบายให้เห็นภาพนี่คือโรงหนังของชนชั้นล่าง ที่มีรายได้น้อยค่าตั๋วราคาถูกไม่ค่อยมีหนังระดับบ็อกซ์ออฟฟิศเข้ามาฉายนัก ดังนั้น Fist of Fury และหนังกังฟูจากฮ่องกงรวมถึงบรูซลีเรื่องอื่นๆ จึงถูกเอามาฉายที่นี่ในช่วงแรกซึ่งภายในโรงหนังมีแต่คนผิวดำและคนเอเชียที่เข้ามาดู เพราะคนเหล่านี้ไม่มีโอกาสจะได้ไปนั่งดูหนังดีๆในโรงหนังหรูหราเหมือนกับคนผิวขาวเท่าไรนัก เมื่อหนังกังฟูถูกฉายในโรงหนังของชนชั้นล่าง กระแสนิยมและการเจอประสบการณ์ร่วม ของคนผิวดำและคนเอเชียจึงมาเจอกัน เพราะหนังกังฟูส่วนใหญ่นั้นตัวโกงมักจะเป็นฝรั่งผิวขาว เนื้อเรื่องก็จะประมาณว่ากลุ่มคนเอเชียโดนคนขาวกดขี่ ซึ่งนั่นคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา และแน่นอนว่าเหล่าคนผิวดำก็รู้ความหมายของการต่อสู้นี้เป็นอย่างดี จุด จุด มีหนังไม่กี่เรื่องในยุคนั้นที่พระเอกและนางเอกไม่ใช่คนขาว ซึ่งหนึ่งในนั้นคือหนังกังฟู กลายเป็นว่าคนผิวดำชื่นชอบหนังกังฟูเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากคนขาวจะโดนอัดคว่ำแล้ว พวกเขายังได้ดูการต่อสู้แบบกังฟูที่พริ้วไหว แตกต่างจากหนังบู๊สัญชาติอเมริกันแบบสิ้นเชิง เรื่องนี้ยืนยันได้จากหนังกังฟูในระยะหลังจากนั้น มีนักแสดงผิวดำรวมถึงนักกีฬาผิวดำระดับโลกอย่าง คารีม อับดุลจาบาร์ที่เคยเล่นหนังร่วมกับบรูซลีในเรื่อง Game of Death มาแล้ว นอกจากนี้ยังมีเพลงที่ชื่อ Kung Fu Fighting ของนักร้องผิวดำอย่างคาร์ล ดักลาส ที่ได้รับความนิยมชนิดที่ว่าใครฟังก็ต้องร้องอ๋อ ไหนจะกลุ่มฮิปฮอปอเมริกันอย่าง ดับเบิลยู ทังแคลน ก็ได้อิทธิพลในการตั้งชื่อแก๊งมาจากหนังกังฟูเช่นกัน โฟโต้ เอ็ม สอง พาวเวอร์มีเดีย หลากหลายเหตุผลประกอบกันทำให้กลุ่มคนผิวดำก็พากันแห่ไปดูเต็มโรงหนังขนาดเล็กทุกๆ ครั้งที่มีหนังกังฟูเข้ามาและเมื่อหนังได้รับความนิยมมากขึ้นจากโรงหนังเล็กที่มีลูกค้าเป็นชนชั้นล่าง ก็ถูกซื้อลิขสิทธิ์นำไปฉายในโรงใหญ่ๆและเข้าถึงตาคนในชนชั้นต่างๆมากขึ้น อย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นสัญชาตญาณของมนุษย์ทุกคนคือการเกิดมาเพื่อการต่อสู้ การได้ดูหนังบู๊ที่นำโดยศิลปะการต่อสู้แบบกังฟู สามารถทำให้ทุกคนเข้าใจได้โดยง่าย แม้ไม่รู้ที่มาที่ไป แต่เมื่อบรูซลีแสดงฉากบู๊ที่สวยงามลีลาที่รวดเร็วแข็งแกร่งและอ่อนช้อยในเวลาเดียวกัน ทำให้เกิดความตื่นตาตื่นใจในฐานะของใหม่ เหนือสิ่งอื่นใดคือการกำกับไว้ในใบปิดของหนังว่า เล่นจริงเจ็บจริงไม่ใช้สแตนด์อินไม่ใช้ตัวแสดงแทน เท่านี้ก็เรียกความอยากดู และสร้างการบอกเล่าแบบปากต่อปากไปโดยปริยาย จากศิลปะต่อสู้สู่ป๊อปคัลเจอร์ การที่คนตะวันตกได้รู้จักกังฟูต้องบอกว่าบรูซลีมีส่วนเป็นอย่างมากไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ การแสดงของบรูซลีเปิดประตูของโลกตะวันตก ให้หนังกังฟูและหนังฮ่องกงพาเหรดเข้าไปฉายมากขึ้นในภายหลัง รู้ตัวอีกทีกังฟูก็กลายเป็นป๊อปคัลเจอร์หรือเป็นกระแสทางวัฒนธรรมและสังคมไปโดยไม่รู้ตัวกังฟูแผ่อิทธิพลอย่างต่อเนื่องนอกจากบรูซลีแล้วยังมีเฉินหลง เจ็ตลีและดอนนี่เยนที่ยังคงนำกังฟูมาประยุกต์ใช้ในหนังบู๊ยุคหลังๆและเหนือสิ่งอื่นใดคือ โปรดักชั่นและทุนการถ่ายทำก็เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ Photo ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิล์มกาย เน็ต มีการหยิบเอาวัฒนธรรมของคนผิวขาวมาผสม การต่อสู้แบบใช้ปืนการบิดเส้นเรื่องเล่าเรื่องให้แตกต่างออกไป ซึ่งไม่ว่าจะแบบไหนก็ได้รับความนิยมทั้งนั้น ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือเรื่อง Rush Hour หรือชื่อไทย คู่ใหญ่ฟัดเต็มสปีดที่แสดงโดยเฉินหลงกับคริสทักเกอร์ก็เป็นหนังฟอร์มใหญ่ระดับฮอลลีวูด โดยภาคแรกทำเงินทั่วโลกได้ถึง สองร้อยยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์อเมริกาจนต้องมีการสร้างภาคสองภาคสามในภายหลัง นอกจากนี้กังฟูยังโผล่ในหนังเรื่องอื่นๆอีกมากมายและสร้างภาพจำให้กับทุกคนทั่วโลกว่า ถ้าได้ดูหนังกังฟูรับรองได้เลยว่าได้สนุกกับฉากบู๊แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคิลบิล เส้าหลินซ็อกเกอร์และคนเล็กหมัดเทวดาที่ล้วนแต่มีกังฟูมาเป็นส่วนผสมทั้งสิ้น ส่วนเรื่องที่ทำให้กังฟูเข้าถึงทุกคนในโลกและทำให้กังฟูเป็นที่ชื่นชอบของทุกเพศทุกวัยคือ แอนิเมชันของค่าย DreamWorks ที่ชื่อว่ากังฟูแพนด้าที่มีการหยิบเอาศาสตร์และส่วนประกอบของกังฟู มากมายมาใส่อาทิกลุ่ม Furious Five ที่ประกอบด้วยเสือ ตั๊กแตน กระเรียน งูและมังกรการใส่วัฒนธรรมกังฟูอื่นๆอย่างเรื่องอาจารย์และลูกศิษย์ การนับรุ่นของรุ่นพี่และรุ่นน้อง โดยเรื่องทั้งหมดถูกเล่าผ่านฉากบู๊ ความสนุก และแทรกมุกตลกลงไปแบบลงตัวจนสามารถพูดได้ว่ากังฟูแพนด้า คือหนังกังฟูที่เข้าสู่กระแสหลักของอุตสาหกรรมหนังได้อย่างเต็มรูปแบบเลยก็ว่าได้ Photo Collider คอม สื่อคือสิ่งที่สามารถสร้างความเชื่อและความนิยมให้กับผู้คนทั่วโลกมาทุกยุคทุกสมัย ดังนั้นคำถามที่ว่า เหตุใด กังฟู จึงเป็นศิลปะต่อสู้แห่งโลกตะวันออกที่ชนะใจคนตะวันตกนั้น จุด จุด คำตอบที่ถูกที่สุดคือกังฟูไม่ได้สร้างและจบแค่ในหมวดหมู่ของศิลปะการต่อสู้เท่านั้น กังฟู เข้าไปอยู่ในฐานะความบันเทิงที่สื่อถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้มาต่อเนื่องกว่า ห้าสิบ ปี เมื่อคุณเห็นสิ่งเดิมซ้ำๆมาเป็นระยะเวลานานขนาดนั้นคุณย่อมรู้สึกซึมซับไปโดยไม่รู้ตัว เช่นนั้นเอง ที่ชาวตะวันตกกว่าจะรู้ตัวว่าชื่นชอบดูกังฟูพวกเขาก็ดูกังฟูแพนด้าครบทุกภาค และจัดให้เป็นแอนิเมชั่นเรื่องโปรดไปเรียบร้อยแล้ว